เขาหมดศรัทธาเขาจึงออกมาต่อสู้เขาไม่ทนไม่อยู่อย่างเก่าอีกต่อไป นิสิตนักศึกษาประชาชนคนไทยร้องตะโกนขับไล่ เพราะเขาหมดศรัทธา เพราะหมดความอดทนจึงลงถนนต่อสู้สามข้อประกาศรู้อย่าทำร้ายคนเห็นต่างแล้วจากนั้นยุบสภาเลือกตั้งเพื่อเปิดทางประชาชนคนร่าง ธรรมนูญของคนไทย เขาคือนิสิตนักศึกษา ปัญญาชนคนรุ่นใหม่ เขาคือ ผู้กล้า ปลดแอกประเทศไทย ร้องตะโกนขับไล่ เพราะเขาหมดศรัทธา เขาหมดศรัทธาหมดเวลาให้ออกไป ให้เลือกตั้งใหม่คืนอำนาจประชาชนอย่าคิดทำร้ายลูกหลานเยาวชนอย่าสร้างความสับสน ประชาชนหมดศรัทธา เขาคือนิสิตนักศึกษา ปัญญาชนคนรุ่นใหม่ เขาคือ ผู้กล้า ปลดแอกประเทศไทย ลองตะโกนขับไล่ เพราะเขาหมดศรัทธา เขาหมดศรัทธาหมดเวลาให้ออกไป ให้เลือกตั้งใหม่คืนอำนาจประชาชนอย่าคิดทำร้ายลูกหลานปัญญาชนอย่าสร้างความสับสน ประชาชนหมดศรัทธา อย่าคิดทำร้ายปัญญาชน อย่าสร้างข่าวสับสน เพราะประชาชน เขา หมด ศรัทธา
สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทไอด้าคาเรนนะคะ บริษัทไอด้าคาเรน ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ถอนค่ะ โทษทีค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัดไอด้าคาเรนนะคะ มีรถป้ายแดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner นะคะ Ford Ranger นะคะ แล้วก็ เอ่อ รถยอดนิยมนะคะ ทุกยี่ห้อเลยทุกแบรนด์เลยนะคะ รถญี่ปุ่น รถยุโรปนะคะ มีไว้ให้นะคะ บริการแก่ท่านนะคะ เวลานะคะ ที่ท่านมาธุระอาจจะไม่อยากจะขับรถทางไกล หรือเช่นนั่งเครื่องมาจากกรุงเทพแบงคอกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต้องการมีรถส่วนตัวนะคะ สะดวกไม่ต้องขับไกลๆจากกรุงเทพมานะคะ ก็แวะที่ ไอด้าคาเรน ได้นะคะ จากเจ๊ใหญ่นะคะ ใจดีนะคะ เจ๊ทับทิมนะคะ แอดเนยเป็นผู้จัดการผู้บริหารที่นั่นนะคะ ขออนุญาตทานน้ำค่ะ พี่บุษยาคิดถึงค่ะ love love วันนี้ทำไมอยู่ดึกได้คะพี่ นะคะ ราคาเป็นกันเองมากนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะลูกค้ารับรถนี่สะอาดเอี่ยมนะคะ เหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ ก็สนใจทัก inbox เฟซนะคะ แอดเนย Channel นะคะ หรือว่าคอมเมนต์แห้งได้นะคะ ค่ะนะคะ วันนี้กับหัวข้อนะคะ สวจะแจ้งจับ อูละโวยนะคะ เออ อ่อนอกอ่อนใจ ตอนนี้การเมืองก็ หนักอกหนักใจนะคะ อ่อนอกอ่อนใจระทมระทย ให้เสียใจนะคะ ตอนนี้มาดึกหน่อยไม่ได้บอกใครนะคะ ไม่ได้แจ้ง เป็นทางการนะคะ ไม่ได้โพสต์ชุมชนด้วยนะคะ ว่าน้องเนยจะมาวันนี้ก็คือคิดๆไป คือไปเห็นไปเห็น เอ่อ แอนเนยไปเห็นคุณอ้วนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่แกนนำฝ่าย เอ่อ ประชาธิปไตยของพรรคเพื่อไทยนะคะ ออกมาโพสต์นะคะ ในแนวเหมือนกับแบบว่า ใจร้อนมากอะ คือ เอ่อ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะถึง สิบเก้า จะถึงอีกเนี่ย อีกสองวันเนี่ยนะคะ คือขอเป็นก้าวไกล ไอ้ขอเป็นเพื่อไทยเลยได้ไหม เพราะว่าก้าวไกลโหวตยังไงก็ไม่ผ่าน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราฟังแล้วก็ ก็รู้สึกแหม ใจเย็นๆให้โอกาสเขาก่อนก็เพิ่งจะโหวตแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเองแล้วก็เอ่อวุฒิเอ่อประธานรัฐสภาก้าวไกลก็ถอยให้แล้วนะคะจะเอาเอียงอีกนะ ไม่พอเท่านั้นนะคะดราม่าวันนี้ลูกชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะโอ้โห ออกมาโพสต์ทวิตเตอร์รัวๆนะคะว่า เอ่อประชาชนเลือกเพื่อไทยก้าวไกลก็เป็นแค่เด็กกระโปโลต่างๆนานานู่นนี่นั่นนะคะก็ อะไรคะทัวร์ลงสิคะนะคะทัวร์ไปลงสุดท้ายก็คือต้องออกมาขอโทษก็เหมือนกับสวบางท่านนะที่ไปโพสต์นะคะโพสต์ข่มขู่ประชาชนหรือโพสต์เอ่อในลักษณะทำนองที่แทงสวนนะคะแทงสวนประชาชนก็นะคะสุดท้ายก็ลบโพสต์ตอนนี้นะคะก็มีสวล่าล่าสุดนะคะสวไปแถลงนะไปแถลงก็มีสวที่ชื่อดังๆนั่นแหละนะคะบอกว่า จะแจ้งจับประชาชนนะคะ จะดำเนินคดีกับประชาชน นะคะกับหัวข้อในวันนี้ก่อนอื่นนะคะก็ต้องทักทาย พี่ๆค้างชื่อกันก่อนนะคะเออเออนะแม่แดงกราบสวัสดีค่ะพี่ดอกรักสวัสดีนะคะพี่กมลวันนะคะประแจสาวทีม สองพัน ปีแล้วก็พี่บุษยาด้วยนะคะทีม สองพัน ปีเลยนะคะพี่โนไก่สวัสดีค่ะเดี๋ยวหาเบอร์ อะไรเนี่ยแก๊ปก่อนนะเอาโอเลี้ยง <laughs> ไม่ พี่โนไก่ไม่ต้องเลย <laughs> นะคะ ก็อย่างที่แอดเนยเคยพูดอะไรไว้เนี่ยมีฟุกอะไรเนี่ยเปิดเครื่องแล้วเดิน <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็พูด ด่าไปเถอะยกฟ้องหมดแหละแต่เสียเวลาเราแค่นั้นแหละไม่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 ได้ด่านะคะคือจริงๆแบบมัน เอ่อ พี่คิงสวัสดีค่ะพี่คิง คิดถึงนะคะก็คือ มันเป็นการแสดงความคิดเห็นร่วมกัน เอ็ม โอ ยู ก็มีร่วมกัน นะคะแล้วคราวนี้ คุณจะมาพูดเหมือนเหมือนเฮ้ยแบบเพื่อไทยนี่ไว้ใจไม่ได้นะกับพฤติกรรมการกระทำอย่างเงี้ยอย่าให้เขารู้ว่าอยากเป็นนายกแอดเนยบอกเลยใช่ไหมว่าจะไม่ใช่จะไม่ใช่ชื่ออุ๊งอิ๊งนะคะจะไม่ใช่ชื่อนี้เด็ดขาดเพราะว่าเพราะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะไม่ได้ต้องเอาคนอื่นตายแทนนะคะ ในหัวเจ้าของพรรคนะคะก็คือแบบยังไงอะนะคะหักลำอยู่แล้วแหละหักลำอยู่แล้วแหละนะคะ ทานน้ำก่อนค่ะ พี่คิงยังไม่นอนเหรอนอนดึกจังเลย โอ้ยคอแห้ง ยังไงก็วันที่สิบเก้านี้นะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพิธาอยู่ดีนะคะถึงแม้ว่านะคะจะได้คะแนน ไม่ถึงเพราะเรารู้ว่านะคะรัฐธรรมนูญเนี่ยรัฐธรรมนูญโจรเนี่ยมันล็อกสเปคไว้ยังไงนะคะคือนะคะพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ก้าวไกลนะคะ พรรคที่ได้พี่มีตังสวัสดีค่ะพรรคที่ได้อันดับหนึ่งไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยนะพรรคสวนะคะพรรคสวเนี่ยตั้งมา ตั้งมาโดยสองลุงนะคะแล้วก็มติมาไม่ได้มาจากประชาชนนะคะมาจากสองลุงนะคะมาจากเผด็จการนะคะมาจากมดลูกเผด็จการคลอดออกมานะคะ นะที่ซ้ำร้ายกว่านั้นอีกนะคะ ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นอีกนะคะวันที่สิบเก้านี้นะคะมีหลักฐานหลุดออกมา ว่านะคะ อ่าก็เหมือนกับจะอืมมีอะไรแบบคือแอดเนยก็ไม่อยากจะลงลงรายละเอียดเดี๋ยวพี่โนไก่จะสั่งเรียกแก๊ปไปส่งข้าวผัดโอเลี้ยงน้องเนย <laughs> นะคะ ก็หลากหลายประเด็นนะคะวันนี้หลากหลายประเด็นนะคะใครอยากจะขึ้นพูด ก็ได้นะคะ คุณมีตัง ไฟซุ้มซวงดังไฟซุ้มซวงอะไรเนี่ย นะคะถ้าอยากจะขึ้นพูดหรืออะไรนะคะชูนิ้วขึ้นมายกนิ้วขึ้นมานะคะพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อปิดกั้นการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้น้องเนยด้วยนะคะอ่ะการเมืองน้องเนยก็เอามาบอกพวกพี่ๆว่าเราจะต้องนะคะเป็นหนึ่งเดียวนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอย่าอย่าอย่ามีพฤติกรรมเหี้ยนกระหือรืออยากจะเป็นนายกมากคนเขาดูออกประชาชนเขาดูออกนะคะคราวหน้าสี่ปีต่อไปเนี่ยเอ่อสสที่ตั้งใจจะเล่นการเมืองจริงๆเนี่ยเขามีความรู้สึกกระอักกระอ่วนนะคะสสเพื่อไทยเนี่ยสสในพรรคเพื่อไทยเขากระอักกระอ่วนเพราะรู้ว่านะเพราะรู้ว่า ถ้าจับมือกันกับก้าวไกลแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตเนี่ยคือมีคุณพิธาหนึ่งแคนดิเดตก้าวไกลหนึ่งคนนะหนึ่งท่านแล้วก็ ของเพื่อไทยอีกสามคนเนี่ยถ้ายังจับมือพิธาจับมือกับก้าวไกลมันไม่ได้นะจะเลือกยังไงเขาก็ไม่เอาไม่ได้นะก็มีอย่างเดียวคือข้ามขั้ว ข้ามขั้ว นะข้ามขั้วแล้วไงอ่ะตอนนี้ทัวร์ก็ไปลงท่านเสรีแล้วนะคะ เพราะว่าท่านเสรีก็ออกมา เอ่อ แสดงความคิดเห็นนะคะก็คือท่านอาจจะพูดตามความจริงอะแหละนะคะว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคุณพิธาควรจะยอมไปเป็นฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็น่าจะเป็นในทางนั้นแต่คราวนี้พรรคที่อึดอัดเนี่ยนะอึดอัดอย่างเดียวไม่พอนะ อยากจะเป็นนายกมาก แล้วมั่นหน้ามั่นโหนกนะว่าเอ่อ เสนอชื่อคุณเศรษฐาขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณจะได้รับการโหวตจากสว นะคะ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเลยคราวนี้ก็รู้สึกว่าถ้ายังไงก็ก้าวไกลก็ต้องจับมือล็อกเพื่อไทยไว้ให้ดีๆนะคะอ่าเป็นฝ่ายค้านก็ต้องเป็นด้วยกัน มีตัง ให้พี่ไปส่งโอเลี้ยงหรือไปส่งโอเลี้ยงให้พี่ <laughs> นะคะ เออไม่ได้ขึ้นหัวข้อเลย ยังไม่ทันอะไรเลยอ้าวพอกูไลฟ์แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ โอ้ยฝนไม่มาแล้ว ขึ้นแค่สิบสองนาทีเองนะคะ มันเหมือนกับการการเมืองตอนนี้มันเหมือนกับมัน deadlock อ่ะมันมันได้ติดหล่มคือโดน deadlock จากสวซะแล้วนะจากรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญโจรคราวนี้นะเขาก็มีสองแนวทางนะก้าวไกลเขามีสองแนวทางคือหนึ่งเขาขอเสนอชื่อคุณพิธานะคะในวันที่สิบเก้านี้สองเขาจะแก้ไขยื่นแก้ไข นะคะสองเจ็ดสองเนี่ยสองเจ็ดสองคือนี่แหละนะคะคือสวเนี่ยไม่มีสิทธิ์เนี่ยคือเขาจะแก้ไขไม่ให้ไม่ให้มีการโหวตเลือกตั้งเพราะว่าประชาชนยี่สิบห้าล้านเสียงเลือกสสมาแล้วตัวแทนตัวเองเข้ามาแล้วเข้ามาในสภาเข้ามาในรัฐสภาแต่ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เพราะว่า เพราะว่า ประชาชนเลือกสสแล้วอีดอกนะสวต้องมาเลือกสสอีกต้องมาเลือกนายกอีกอย่างเงี้ยมันไม่มีอ่ะนะคะนี่คือมันมันโดนล็อกแล้วอ่ะมันโดนล็อกในรัฐธรรมนูญนี้แล้ว ถ้าจะล็อกไว้แล้วจะจัดให้มีการเลือกตั้งให้ประชาชนมาตั้ง เอามาตั้งหกพันกว่าล้านทำไมเออใช่ นะคะ ถ้าจะให้คือถ้าประชาชนเลือกตั้งเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะใช้เงินเยอะนะคะเงินภาษีพวกเราอีกแหละนะคะ ถ้าจะถ้าเลือกแล้วต้องให้สวเลือกอีกจะมีจะเลือกตั้งมาทำส้นตีนที่อะไร นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือก่อนหน้านี้ก็แย่งประธานสภากันเป็นไงล่ะสรุปว่าเห็นไหมอย่างที่แอดเนยบอกเห็นไหมคะ ก้าวไกลไม่ได้อะไรเลยมาเป็นอันดับหนึ่งมาเป็นที่หนึ่งนะคะประธานรัฐสภาก็ไม่ได้ นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้จะอยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะคะฝ่ายค้านสิคะรอเหี้ยอะไรอยู่นะคะ ตอนนี้มองว่าม็อบจุดไม่ติดม็อบจุดไม่ติดหรอกเพราะว่ามันก็ยังไม่เท่าไหร่ไงแต่ม็อบจะติดตอนที่ว่าเมื่อไหร่ที่เพื่อไทยกระโดดข้ามขั้วไปนั่นแหละนะคะเพราะว่าก้าวไกลเขาไม่ได้หวังว่าเขาจะเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้วนะคะ และไม่มีใครคิดหรอกว่าก้าวไกลจะเทมาแรงขนาดนี้ โอ้ยฝนคือตกแรงถึงนอกประเดี๋ยว โอ้ย อืม ฝนไม่ขึ้นก็ไม่ตกเนาะ นะคะอันเนี้ย ก็ไปดูพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงนะคะอาจารย์เดชาก็จะไปนะคะคือสวนะเอ่ยชื่อจะฟ้องอาจารย์เดชานะคะทนายเดชากิติวิทยานันท์นะคะแล้วก็ทนายเดชาก็บอกว่าฟ้องมาฟ้องกลับนะคะสวไม่มีสิทธิ์มาจะดอนจะมาดำเนินคดีประชาชนนะคะ เพราะว่าประชาชนไม่ใช่บุคคลสาธารณะ ที่เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์พวกคุณนะคะ นะ มึงเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะยังไม่พอมึงยังแดกภาษีประชาชน มึงก็จะมาแจ้งจับนายจ้างมึงเหรอคะนะคะ อืมถ้ามีการลงถนนในกรุงเทพแวะมารับพี่ด้วยนะคะอืม นะ เอาสมองส่วนไหนคิดอยู่ดีๆโอ้โหหมดทางไปเหรอในเมื่อปีหกสองการเลือกตั้งมึงยังยกมือให้กับใครมึงมีหน้าที่เข้ามาอะไรมึงยกมือเสียงไม่แตกเลยปีหกสองมึงยกมือให้นายกประยุทธ์ พลเอ่อตำรวจเอ้ย <laughs> ว่าโทษทีอ่ะ เออพลเอกประยุทธ์มึงยกมือเสียงไม่แตกมาถึงปีเนี้ยปีหกหกหน้าที่มึงก็คือต้องใช้หน้าที่เดียวอย่าสองมาตรฐานมึงจะต้องยกมือให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์ให้เขาได้ทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ส้นตีน ตัดเงินเดือนแม่งเลยดีไหมนะคะ งดออกเสียงถ้ามีปากแล้วงดออกเสียงเนี่ยเอาปากไปทำดากจะดีกว่าไหมมีปากเนี่ยแต่มึงงดออกเสียงไม่เข้ามาทำงาน ไม่เข้าห้องประชุมไม่มารัฐสภาอีดอกมีปากมีเหมือนมีดากนะ ถ้ามีปากแล้วไม่พูดแต่งดออกเสียงลาออกไปเลย แล้วยังจะมาโอ้โหมีการบอกว่าจะฟ้องประชาชนนะจะเอาให้หนักเลยเอาเอาสิคะ นะคะจะฟ้องประชาชนคิดก่อนพูดนะคะสวแก่ๆค่ะท่านคิดก่อนค่ะคิดก่อนแล้วค่อยพูดถ้าพูดออกมาแล้วเนี่ยวาจามันเป็นนายมันอายเขามันโง่เขาบัดซบนะคะคิดก่อนว่าแดกทุกวันเนี่ยเงินเดือนเดือนละแสนกว่าบาทเนี่ยรับจากใคร รับจากเงินภาษีพวกกูนะคะและมึงเป็นบุคคลสาธารณะถ้าเกิดว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์ว่าอู้งานใช่หรือไม่ นะสองมาตรฐานใช่หรือไม่ รับงานใครมาใช่หรือไม่ให้ออกโหวตเสียงเท่านี้ไม่ให้ให้งดออกเสียงเท่านั้นให้ยกมือสนับสนุนจำนวนเท่านี้สิบสามคน ลาออกหนึ่งคนแล้วก็ไม่เข้าที่ประชุมหนึ่งคนมีปากเอาไปทำด่าคืองดออกเสียงมีปากแล้วไม่พูด เอาปากทำตูดซะดีกว่าไหม นะคะ เฮ้ยแล้วแบบเนี้ยแล้วแบบเนี้ยประชาชนเอ่อ ประชาชนประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างไรนะคะถ้ามีปากแล้วงดออกเสียงก็เก็บเอาไว้อมเหรียญเถอะค่ะ นะคะฝากถึงท่านสวนะ เสียงของประชาชนมีไว้พัฒนาประเทศเสียงของคนทุเรศถ่วงประเทศไม่ให้พัฒนา จุกรูนะคะอันนี้ก็ชอบชอบนะคะคุณติ๊กเจษฎาพรผลดีนะคะ ก็ถามว่าเออเขาก็ออกมานะคะมาโพสต์นะคะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองซึ่งแอดเนยมีความชื่นชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะคะคุณติ๊กเจษฎาเจษฎาพรเนี่ยนะคะเป็นดาราฝ่ายประชาธิปไตยนะคะที่ผ่านมาเราก็เห็นสปิริตทางการเมืองแล้วนะคะว่า จะเป็นแบบยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้นะคะคุณพิธาหลังจากที่นะคะได้รับคะแนนโหวตมานะจากสามร้อยยี่สิบสี่เสียงออกมาก็ให้สัมภาษณ์เลยนะคะเท่ๆหล่อๆเท่ๆว่ายอมรับแต่ไม่ยอมแพ้นะคะตรงกันข้ามค่ะนะคะกับเก้าปีที่แล้วแพ้แต่ไม่ยอมรับจุกรูนะคะมีงูเห่ามีกล้วยมีอะไรมีมดตะนงตะนอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องจงรักภักดีคือจริงๆแล้วในสภาวันนั้นเนี่ยเขาให้ไปขอให้พวกคุณไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะกลับกลายเป็นว่าไปยื่นมติเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองกันไปประดงประเด็นกันหมดเลยนะคะ นะคะมี นะคะผู้ใหญ่ท่านหนึ่งออกมาพูดนะคะคุณคุณคุณบรรยงพงพาณิชย์ นะคะบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องจงรักภักดีอะไรหรอกพวกมึงเล่นจะลดกองทัพลดนายพลลดข้าราชการลดกฎหมายลดอำนาจลดทุนผูกขาดลดทุกอย่างของอภิสิทธิ์ชนเพิ่มแค่อย่างเดียวคือภาษีคนรวยใครเขาจะยอมพวกมึงล่ะ นะคะเห็นไหม เออนะคะ โอ้ยฝนก็ตก ตอนนี้เขายังไม่ออกเขาจะดูก่อนเขาจะดูเง่าหน้าก่อนว่า หัวหน้าเจ้าของพรรคพวกมึงเนี่ยนะ แล้วคราวนี้ที่ร้อนแรงอีกนะคะที่ร้อนแรงอีกหนึ่งแคปชั่นก็คือ หุ้นเทียบหุ้นพิธากับ หุ้นชาดานะคะจุกรูนะคะ ว่าแต่คนอื่นจะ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 นะคะแต่ลืมไปว่าตัวเองก็มีถือหุ้นเช่นเดียวกันนะคะ จะออกได้ไงล่ะน้องเนยก่อนคืนหมาหอน <laughs> โอ้ยฝนคือตกหนักแถะวันนี้ก็น่าจะได้เท่านี้อ่ะพี่มีตังมีอะไรหรือเปล่าคะใครจะขึ้นไหม พี่พี่ท่านใดจะขึ้นไหม ฝนมันแรงมากเลย คุณมีตังเชิญค่ะ โอ้ตาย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  โอ้ยฝนแรงมากเลย พี่ผิวสวยสวัสดีค่ะ อ๋อมีมีน้องน้องหลมน้องหลมถามว่าพี่เนยใช้ครีมอะไรผิวขาวเนียนสวยนะคะไปดูที่คลิปที่ที่พี่เนยขายเครื่องสำอางนะน้องหลมนะ ครีมขาวภายในเจ็ดวันครีมอะไรครีมผีบอกน้องเอ่อจากจากเอ่อ ของแท้จากไอ โอ้ยฝนตกหนักจากเอ่อ เกาหลีนะคะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะคะวันนี้น้องเนยต้องขอลงก่อนนะคะเพราะว่าฝนแรงมากเลยนะคะพี่ๆค่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะไม่ได้เปิดเพลงด้วยซ้ำเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยกลัวมันจะหลุดและหายไปเลยนะคะ น้องเนยกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาทั้งแอดมินด้วยว่าฝนตกหนักแล้วนะคะเพลงก็ไม่ได้เปิด